สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะโฉมหน้าพระเอกดังช่วยน้ำท่วมโฉมหน้าพระเอกดังลงพื้นที่ช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วม จังหวัดอุบลราชธานี โฉมหน้าพระเอกดังลงพื้นที่ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม ที่จังหวัดอุบลราชธานี พร้อมกับทีมบินบรรลือฤทธิ์ เชื่อว่าหลายคนคงรู้จักคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดีสำหรับเข้มหัสวี ภัคพงษ์ไพศาล อายุ 25 ปี พระเอกหนุ่มทางช่อง 7 HD แจ้งเกิดในบทพระเอกในละครเย็นเรื่องแรกในละครเรื่องไฮโซสะออน ก่อนจะก้าวขึ้นมาสู่พระเอกยุคใหม่แถวหน้าในสังกัดช่อง 7 HD โดยปัจจุบันเรียกได้ว่าเข้มหัสวีเป็นพระเอกอีกคนที่มีงานชุกมากๆ และคิวถ่ายละครตอนนี้ก็เรียกได้ว่ายาวเหยียดแทบไม่มีคิวว่างเลยก็ว่าได้ แต่ล่าสุดทางด้านเข้มหัสวีก็ได้ขอใช้วันว่างไปช่วยเหลือภัยน้ำท่วมที่ภาคอีสานที่ตอนนี้โดนน้ำท่วมอย่างหนักมาหลายวัน โดยทางด้านเข้มหัสวีลงพื้นที่ร่วมกับบินบรรลือฤทธิ์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม ย่านชุมชนริมแม่น้ำมูลน้อย ตำบลในเมือง อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี แจกจ่ายถุงยังชีพกว่า 100 หลังคาเรือน ซึ่งขณะนี้น้ำก็ยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยทางด้านเข้มหัสวียังได้โพสต์ข้อความเอาไว้อีกว่า ผมถามพี่บิน ปีนี้เป็นไงพี่ โชคดีที่เรามาเตรียมการไว้ก่อน แต่ไม่อยากคาดการณ์ว่าปีนี้อาจจะหนักกว่าปี 62 แล้วก็เงียบไป ในแววตาพี่มันโคตรจะเหนื่อยเลยพี่ นี่เข้าวันที่ 10 ในโซนภาคอีสาน พี่ยังไม่พักเลย เมื่อวานเห็นความเหนื่อยของทุกคนที่ลงพื้นที่ แต่พี่ๆยังยิ้มให้กับมัน กราบหัวใจพี่ๆครับ ลุยครับพี่ ผมว่าง ผมไปครับ ขอให้พี่น้องที่ประสบภัย มีกำลังใจที่ดีครับ ทุกพื้นที่ ขอให้ผ่านไปเร็วๆ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ